สำนักงานปปช.ชุมพร จัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต ครั้งที่สอง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม มิสติ้ง มาเนีย ชั้น หก โรงแรมลอฟท์ มาเนีย บูติค อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นายประกอบมั่งคั่ง ผู้อำนวยการ ปปช.ประจำจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดโครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต ครั้งที่สอง โดยมีนางพันทิพย์ เอี้ยวสกุล ประธานชมรมและสมาชิก STRONG จากทุกพื้นที่ในจังหวัดชุมพรเข้าร่วม นายประกอบมั่งคั่ง ผู้อำนวยการ ปปช.ประจำจังหวัดชุมพรได้กล่าวว่า ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่มาจากการทุจริต สร้างการมีส่วนร่วม ให้ความรู้ ร่วมต่อต้านหรือชี้เบาะแส มีจิตสำนึกและยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักแยกแยะเรื่องส่วนตัวออกจากประโยชน์ส่วนรวม เป็นเครือข่ายแจ้งเบาะแสการทุจริต มีความตื่นตัว มีวัฒนธรรมทางสังคม บนหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังส่งเสริมให้บุคคลและชุมชน มีการประยุกต์โดยใช้หลักบูรณาการ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความโปร่งใสและแยกแยะประโยชน์ส่วนตัว ออกจากประโยชน์ส่วนรวม ออกจากกันได้ นับจากนี้ต่อไปทางด้านนางพันทิพย์ เอี้ยวสกุล ประธานชมรมและสมาชิก STRONG ได้กล่าวเสริมว่า สำนักงาน ปปช.ได้ดำเนินการตามกรอบโมเดล STRONG มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในสำนักงาน ปปช. เก้า ภาคละ สาม จังหวัด รวม ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งจังหวัดชุมพรเป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่อง โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมป้องกันการทุจริตเพื่อประโยชน์ทางสังคม
ได้เข้าสู่พิธีเปิดการประชุมในโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการ ก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการที่โต๊ะประชุมนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะได้เข้าสู่บรรยากาศการประชุมนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับก็ได้เรียนเชิญคุณพันทิพย์เอี้ยวสกุลนะครับประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตประจำ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดชุมพร คณะกรรมการบริหารชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพรทุกท่าน โครงการจิตพอเพียง โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตเป็นโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่สำนักงานปปช กำหนดให้ดำเนินการป้องกัน ทุจริตด้วยกรอบโมเดลสตรองโดยเก้าภาคภาคละสามจังหวัดรวมเป็นยี่สิบเจ็ดงบประมาณให้ดำเนินการโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ในปีแรกประมาณให้ดำเนินโครงการสตรองจิตพอจังหวัดชุมพรเป็นโครงการที่เปิดโอกาสสองในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย ในแต่ละพื้นที่ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต
บริหารชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพรทุกท่านครับ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการสตรองจิตพอเพียง ต้านทุจริตครั้งที่สอง ซึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพร ร่วมกับชมรมสสองพันห้าร้อยหกสิบกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ ส่งเสริมสนับสนุน และให้ความรู้แก่ประชาชน ถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและการประพฤติมิชอบ จัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์การปลูกฝัง การหล่อหลอมให้มีจิตสำนึก รู้จักแยกแยะเรื่องส่วนตัวออกจากการทุจริตในภาคส่วนของสังคม พอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพร ดำเนินโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่พศสองห้าหกหนึ่ง โดยได้รับความร่วมมือและตระหนักถึงผลกระทบของการทุจริตที่มีต่อประเทศชาติ มีวัฒนธรรมสามสังคมต่อการทุจริตและไม่ยอมให้ผู้อื่นกระทำการทุจริต เพื่อสังเกตกรณีที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริตหรือเกิดกรณีการขัดกันของผลประโยชน์ จากนั้นเบาะแสให้แก่สำนักงานปปช.หรือส่งให้หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบแก้ไขปัญหา บรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น ได้อย่างทันท่วงที ประโยชน์ส่วนรวม โดยร่วมกันพัฒนาชุมชนให้มีความเอื้ออาทรบนพื้นฐานของจริยธรรม ด้านทุจริต ก็ขอสวัสดีทางผลในส่วนนี้ ร่วมกับทางสตองในพื้นที่นะฮะ ในการก่อสร้างเขื่อนบ้านตะเงาะนี่สอบถามข้อมูลทางจังหวัดแล้วนะครับตรงนี้รู้สึกว่ามีการก่อสร้างไปแล้วแต่ช้า มีการฟันราคาจากถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้จำไม่ผิด ในการฟันราคาหรือการสู้ราคากันเนี่ยถ้าต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย จะต้องมีข้อตกลงจะต้องมีการบันทึกข้อตกลงระหว่าง เจ้าของโครงการ และและก็ผู้รับเหมาว่าจะ โครงการในการออกโฉนดของสปก.อันนี้ก็เราเป็นเป้าหมายของสำนักงานปปช.ส่วนกลาง ซึ่งเรามีเป้าหมายอยู่ว่า จะ มันมันเป็นไงมันสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงกับการทุจริตในหลายๆด้าน เราก็ไม่อยากมองแล้วนะว่าเจ้าหน้าที่
แล้วเผอิญเขามันโค้งเป็นรูปตัวยู พอเวลาไปรังวัดคือนตสามเมื่อก่อนกับ เขาจัดแจ้งกับส่งเดช อย่างที่ข้างบ้านที่ผมไปซื้อเนี่ยนตสามยี่สิบไร่พอทำโฉนดได้สี่สิบสามไร่เลยเนี่ย ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้เขาขอเรียกเรียกเพิ่ม ในส่วนต่าง แต่ในกรณีรัศมีเขารัศมีคลองที่เขาวัดให้ติดหมดหรือแม้แต่ใต้สายไฟแรงสูงคือเมื่อก่อนถ้าเป็นนตสามนี่เว้นหมดเลย
ได้ได้
ถ่ายก่อนไหมคะเปิด
ตั้งเล็กตั้งโยนลงโน้น
ต่อยฝาก
ไม่ต้องให้ทำสตอนะทำได้
เออนี่ก็แนว
สอง อีกรูปหนึ่งครับสามสอง
อยู่ที่หัวใจ
ปั้นอยู่ฝั่งซ้าย
หัวใจด้านซ้ายนะ
เดี๋ยวผมขอลุกขึ้นนะครับ
เออเอาเลยค่ะคุณสร
จังหวัดชุมพรครับ ก็นักสืบก็ตำแหน่งหน้าที่ก็ ช่วยสนับสนุนงานทั้งสามฝ่ายของปปชไม่ว่าจะเป็นงานป้องกันงานปราบปรามและก็งานตรวจสอบทรัพย์สินครับ ในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สืบสวนหาข่าว รวมทั้งการคุ้มครองพยาน ที่ ให้ ข้อมูลกับทางปปช ก็อีกคนก็เป็นปปช มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ของจีนมารีโนเวทมาที่ยกขึ้นเมื่อวานซืนนั่นแหละ
เป็นทนายความมาก่อน
เขาเอามาให้ขึ้นยูทอง
มาสอบ
นี่ขบวนรอเย็น
ครั้งแรกครั้งแรก
เจมบอสเจมบอส
ครับผมชื่อเล่นชื่อกันนะครับอนาคตถ้ามีอะไรให้พวกผม ช่วยเหลือก็ บอกได้ครับแล้วก็ถ้า มีอะไรผมก็คงต้องขอคำปรึกษาจากพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือ ข่าวต่างๆครับที่ครับ เบอร์มือถือของผมครับ
จบเลยเลย
ให้ได้ไหม
แจกได้ไหม
ได้ครับถ้า ถ้า
เผื่อจะให้สืบอะไรเผื่อเขาจะติด
เผื่อแจ้งเบาะแสอะไร
เบาะแส
เบาะแส ทำรายงานสืบสวนอะไรไว้ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
อันนี้น้องน้องกันนะครับน้องกัน
หนึ่งหกเก้าครับ สี่สองสามสี่ครับ
เสร็จแล้ว น้องโจ๊กทีนี้น้องโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
ศูนย์แปดสี่ครับ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สี่ห้า เก้าหนึ่งห้าสี่ครับ
ไอ้นี่ก็ยังเอฟเฟกต์อยู่นะ
บิ๊กโจ๊กเนี่ยปลอมตัวยากเขาจำเสียงได้หมด
เยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เราจะปรึกษาหารือกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยความดีใจแล้วรู้สึกดีใจที่พวกเราได้มาร่วมกันนะคะ เพราะว่าถ้าให้พี่จัดเองพี่จัดไม่ได้ไงงบประมาณพอตอนหลังเนี่ยพี่บอกตรงๆว่ามันต้องมีมือทำโดยใช้คอมพิวเตอร์ใช้เอกสารเยอะมากเลย อันนี้ต้องขอบคุณน้องแมวนะคะ เอ่อซึ่งเป็นคนจัดการแล้วก็ มันเป็นเรื่อง
News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ ลีลหคุณากร ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน